ทุกคนกำลังตามหาร้านที่มีบริการเกี่ยวกับ Roblox ครบจบในที่เดียวอยู่ใช่ไหมล่ะ งั้นก็ต้องที่นี่เลย BUBBLE SHOP ร้านดีๆที่มีบริการครบจบในที่เดียว ไม่ว่าจะเป็นกดเพจ map All Star หรือกดผล Blox Fruits หรือ King Legacy หรือกด game pass map อื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย ก็ต้องที่นี่เลย BUBBLE SHOP มีครบจบในที่เดียว ราคาก็สุดแสนจะถูก ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับ โอเค ก็ต้องขอกราบสวัสดี คนไทยที่หายใจด้วยออกซิเจนกับไดออกไซด์กันทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยเรากันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วอาคุยเช่นเคยซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox ใน map Anime Pumpkin เนี่ยปากผมมันจะไป Pumpkin ผมกินอย่างเดียวเลยอะ พัมอะไรอะช่างมันละกันเปลี่ยนชื่อเป็น Anime Pumpkin ละกัน <laughs> Anime Pumpkin Simulator เป็นไง เปลี่ยนชื่อ map เลย เออใช่จำไม่ได้เปลี่ยน map เปลี่ยนเลยเออ ก็วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวหนังสือที่อยู่ตรงหน้าผมตรงนี้นี่เอง ใช่ แล้วก็วันนี้ผมจะมาปลดล็อกออร่าแล้วก็พาไปดูอัปเดตที่ยังตกหล่นอยู่ นั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งก็อาจจะมีเสียงรบกวนก็ขอโทษขออภัยด้วยพอดีว่าตอนเนี้ยแบบก็มีการอะไรตัดไม้หรือทำอะไรสักอย่างเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ใช่ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนก็ขอโทษขออภัยด้วยละกัน โอเค อย่างแรกที่เราจะมารีวิวเลยคือหนังสือเว้ย ซึ่งหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ OP มาก เพราะมันอัปเดตมาใหม่ไง ใช่ ไม่ OP ได้ไงฮะ คูณอยู่ที่ 75 Energy คูณ gem ก็อยู่ที่ 75 แล้วก็คูณหยดน้ำอยู่ที่ 30 นั่นเองนะ ใช่ ซึ่งผมไปตีบอสมาก็มี 2 เล่ม ใช่ ก็ให้คนดูแบกนั่นแหละในไลฟ์ใช่แล้ว นี่ damage โคตรเยอะอะเออ ใช่ นี่ทีละ 293 ก็คือถ้าเราไม่ใส่แบบหนังสือก็ 3.86 ก็คือหนังสือมันช่วยมากๆนะ ใช่เน้นย้ำว่าหนังสือมันช่วยมากๆ ส่วนนี้ก็คือตัวรับหรือตัว secret ซึ่งตอนนี้ผมได้ทำการไปหามาเรียบร้อยแล้วก็ใส่ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็มีอีเวนต์คูณ2หยดน้ำอยู่นะ ก็มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละ ตอนนี้ผมลงไลฟ์สดไปใช่ ลง live stream ไปก็มันก็มาเลย เออใช่ ผมก็เลยได้ไปฟาร์มนอกรอบแล้วก็ได้ตัวพวก secret มาครบพอดี ซึ่งผมอยากได้ตัวม็อบ 0.1%มากเลย แต่มันหาไม่ได้ แต่มันแบบออกยากมากๆเลยเว้ย ขนาดตัว 5%มันยังออกโคตรยากอ่ะ ดูดิผมเปิดไปก็แบบ เยอะอยู่นะแต่มันออกมาแค่นี้เองเว้ย ก็คือแบบ เออ มันได้ยากจริงๆเว้ย ใช่ มันได้ยากจริงๆ ส่วนแรงๆก็ไม่ได้มีอัปเดตมาใหม่ แล้วก็มันก็ปลดยากปลดล็อกยากด้วยแหละ เออ ใช่ ใช่ เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปปลดล็อกออร่าก่อนที่จะไปดูจุดลับที่ผมไม่ได้พาไปดูในคลิปก่อนละกัน เพราะว่าตกหล่นไปนั่นเอง เดี๋ยวเรามาปลดล็อกออร่ากันเลยดีกว่า ซึ่งออร่าต่อไปที่เราจะปลดล็อกคูณอยู่ที่ 480 ซึ่งออร่าที่ผมใช้อยู่ตอนนี้คูณอยู่ที่ 420 ใช่แล้ว ซึ่งมันก็ ใช่ค่ามันใช้ gem ในการปลดล็อกแบบข้ามขั้นเอาเลยนะแบบจากประมาณ 5 UD แล้วกันนะตีเป็นหลักแบบอันนี้เลยแล้วกัน 5 UD เป็น 1.5 DD ก็เรียกได้ว่า ทวีคูณจากหลักหน่วยเป็นหลักพันเลยก็เยอะมากๆเพื่อไม่การเสียเวลา จิ้มไปเลย เรียบร้อยเรามาดูออร่ากันดีกว่ามันจะหล่อเท่แค่ไหน เชลูไอเชี่ยเอ้ยมันเท่มากเลยมันแบบเป็นคล้ายๆแบบก้อนสี่เหลี่ยมหรือเปล่าวะเนี่ย อุ้ยเท่นะอุ้ยแล้วมีแสงแบบอันนี้ด้วยเมื่อกี้ใครเห็นบ้างวะเนี่ยดู นี่เหมือนใครเคยดูอะไรนะMy Hero Academia ตอนที่แบบเดกูอะไรแบบ ดึงพลังอะไรแบบนั้นแล้วมีแสงแบบวิ่งไปใช่เขาเท่แล้วตอนนี้ผมคูณอยู่ที่ผมต่อยได้ทีละ 335.52 SX จากเท่าไหร่อ่ะจาก200กว่าละมั้ง วิ่ไอ้เชี่ยแต่มันเท่จริงเว้ยอันนี้ผมยอมรับมากมันเท่ตรงนี้ว่าแบบ มันมีแสงวิ่งอ่ะ ไหนวะเนี่ยมันวิ่งอีกแล้วเท่มากเท่มากอันนี้ผมชอบ จริงๆแล้วก็มา โอเคจุดที่ผมทำตกลงจุดที่ผมไม่ได้พาไปดูในคลิปก่อนๆก็น่าจะเป็น ตรงไหนวะนั่นน่ะสิตรงไหนอะ ตรงไหนอะ น่าจะอยู่ตรงนี้เนี่ยให้ข้ามสะพานมานะทุกคนนะ ข้ามสะพานมาแล้วก็วิ่งมา วิ่ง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  แล้วก็อยู่ตรงนี้นี่เอง ก็เรียกได้ว่าคูณ600เลยนะ ที่เดิมของอัปเดตนั้นคูณเท่าไหร่400หรือเปล่าไม่แน่ใจ น่าใช่น่าอยู่ประมาณหลัก400ใช่ ดีนะแต่ถ้าใส่คูณ2ไปอีกก็เป็น 1,200 อ่ะ ใช่คูณ2อันเนี้ยเนี่ยน้ำยาคูณ2เนี่ยผมมีตั้ง11ขวดเลยนะ ใช่แล้ว ไอ้แต่ออร่านี่เท่จริงว่ะ มันเท่แบบเท่มากๆเลยอ่ะ เท่มากๆเลย แล้วก็ตรงนี้มันช่วยเยอะมากเลยนะอันนี้ผมอะ มันไม่ช่วยเยอะได้ไงดูดิมันบวกทีละ70 energy boost อ่ะใช่ป่ะ อ่านถูกหรือเปล่าเนี่ย ใช่แต่ว่าค่าพลังผมดูค่าพลังผม เด้งแบบรัวมากเลยเว้ยเราสามารถขึ้นจาก หลักหน่วย หลักทศนิยมไปหลักหน่วยได้เร็วมากๆใช่สมัยก่อนกว่าจะขึ้นแบบ 1 SX เนี่ยแบบนานมากๆนะตรงที่อะไรเรื่องของ Fairy Tail อ่ะ ใช่แต่อันนี้มันแบบโอ้มันค่อนข้างช่วยได้เยอะเลยแหละ ใช่แล้วดูดิ ดูซี่ นะครับ ก็มีประมาณนี้เลยแหละคลิปนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะหรอกใช่แต่ผมอยากได้ตัว 0.1% มากแต่มันออกยาก ออกยากจริงๆนะไม่ใช่เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูสักประมาณ10รอบแล้วกันอ่ะ10รอบแล้วกันนะดูสิ ว่าตัว 5% อ่ะมันจะออกหรือเปล่ามันจะออกกี่ตัวแล้วตัว 0.1 จะออกหรือเปล่านี่รอบที่1นะ รอบที่1ฮะ รอบที่2แล้วนะ 3มาแล้ว1ตัว 0.5 มาแล้ว1ตัว 4 0 0.5ไม่ใช่ 0.5 5 5% มาแล้ว2ตัว กี่รอบแล้วนะ5แล้วเหรอ5รอบ6รอบ แล้วก็7รอบ แล้วก็8รอบ แล้วก็9รอบ แล้วก็10รอบ เป็นไง10รอบยังไม่ออกโคตรเฟี้ยว10รอบออกตัว 5% มาแค่5ตัวเดี๋ยวเราไปที่ดินแดนนี้หน่อยดีกว่า เอาปะ เดี๋ยวเรามาลองเปิดดู ดูนะว่ามันจะออก กี่ตัว10รอบเหมือนกันนะผมจะเปิด10รอบเหมือนกันนะดูนะว่ามันจะมีตัว 0.5 ออกกี่ตัว2รอบมาแล้วยังไม่ออก3มาแล้ว1 3มาแล้ว1 4ไม่รู้ว่ามันออกยากแต่เดิมวะ แต่ผมรู้สึกว่ามันออกง่ายนะหรือเขาปรับเรทวะ นั่นสิอะไรเนี่ยแล้วไหมอ่ะ เฮ้ยมาแล้วอีก2ตัว5แล้วเปล่า5รอบแล้วหรือเปล่า6รอบ7รอบ8รอบ แล้วก็9รอบ แล้วก็10รอบ นี่คือเปิด10รอบเท่ากันหรือเปล่าผมนับไม่อันเนี้ย ช่างมันละกันเนี่ยได้มา3ตัวอันนี้ได้มา5ตัวก็คือแบบไอ้เหี้ย ผมก็มีอันนี้ด้วยนะมีอะไรอะ เนี่ยมี lucky แล้วก็ super lucky ด้วย ใช่แต่มันก็ยังคงออกยากอยู่ดีอ่ะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะกันนะครับผมนะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวผมจะไป AFK เปิดเพื่อหาตัว 0.1% มาให้ได้นะครับ ใช่ผมอยากได้มากเลยผมว่ามันต้องคูณเยอะมากๆต้องคูณแบบหลัก 2B ใช่หลัก 2B ขึ้นแน่ๆเพราะว่าดูดินี่แค่ตัว Secret คูณ 1.5 นะ แต่อันนี้อลิสคูณ 500 แต่ถ้าผมจะไม่ผิดคิริโตะคูณประมาณ 360 หรือเปล่าไม่แน่ใจ ใช่มันน่าจะทวีคูณ9กระโดดมากๆผมว่าอย่างต่ำน่าต้อง 2B ขึ้น ใช่ตัวม็อบ 0.1% นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ถ้ามีเสียงรบกวนหรือมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับผมเป็นไปได้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็ live stream ที่ผมจะมาไลฟ์ทุกวันตอนเย็นๆนะครับผมนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน See you again goodbye ใช่เหรอวะมันต้องพูดคำนี้เหรอพูดภาษาไทยดีกว่านะกลัวโดนด่าว่าโง่ภาษาอังกฤษเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม